สวัสดีครับ เรากลับมาแก้ปริศนาคุณลุงเพื่อนบ้านในภาคที่ 2 ตัว demo กันต่อนะฮะ ปัญหาคือ save ยังอยู่ไหม continue ได้ ไม่มี save นะฮะ คือกด save ไม่ได้ น่าจะเป็น auto save เรามีชะแลงอยู่ เปิดหลังบ้านหรือยัง เราเปิดหลังบ้านไปหรือยัง save นี้ ออกมาสิ ออกมาสิครับ ออกมาสิครับ มาครับคุณตำรวจ มาเลยครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ โอ้ผมหมุน <laughs> ผมมีของเล่นใหม่แล้ว คุณตำรวจมานี่เร็ว เข้าไปในบ้าน ปิดประตู ปิดประตู ไปทางนี้ เปิดหรือยัง ปัญหาคือเปิดหรือยัง ประตูเปิดยากมาก ประตูเปิดยากมาก เปิดเร็ว เปิด โอเค อ้าว เปิดแล้วนี่ แสดงว่า save ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว ผมเปิดตรงนี้แล้วก็ออกมาดูตรงนี้ เอ๊ะ อีกาไม่มา ในหลุมไม่มีอะไรเหรอ เหมือนมีอะไรเขียวๆอยู่ตรงนี้ฮะ น่าจะมีอะไรปิดไว้อยู่ แต่ว่ามีตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตา2ตัว อีกาไม่มาแฮะ ในบ้านก็ไม่มีอะไรนะ ข้างบนมันมืดมาก มองไม่เห็น ในหลุมตรงนี้ก็ไม่มี เราต้องไปไหน อันนี้ไง อีกา อ๋อ เรานอนได้เหรอ ก็ว่าอยู่มันน่าจะเกี่ยวกับตอนกลางคืนนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดอีกาเนี่ย ตอนเช้าน่าจะไม่มา ชะแลงอยู่ไหมชะแลงยังอยู่ กล้องยังอยู่ฮะ เอาไม่ต้องเอากล้องมา ไม่ต้องถือเลยได้ไหม ซิมมิ่ง ตอนเช้าแล้วไปไหน เช้าแล้วอีกาไม่มา ใช่ไหม ขอทดสอบหน่อย ที่ร้านอาหาร เฮ้ย นี่ไง อีกาไม่จับ อ้าว คุณพ่อครัว สวัสดีครับ อ๋อ ร้านขายเบเกอรี่ ขนมปัง ข้างหลังมีกุญแจด้วยฮะ แต่ว่าต้องใช้กุญแจสีเขียวก่อน สวัสดีครับ อ๋อ คุณผู้หญิง มีกุญแจอันใหญ่อยู่ แล้วก็มีกุญแจเขียว เข้าไปหลังร้านได้ไหม ขออนุญาตเข้าไปหลังร้านหน่อยนะครับ อนุญาตใช่ไหม เหมือนจะไม่อนุญาต เดี๋ยว นาฬิกา ตั้งนาฬิกา ตั้งนาฬิกาทำไม ไปที่อื่น ไปที่อื่น เปิด โอเค ออกมาได้ไหม ออกมาข้างนอกได้ไหม กุญแจเขียวแล้วก็ อันนี้หน้าต่างเปิดได้ ต้องเปิดจากด้านใน บนโต๊ะ มีอันนี้ ไขได้หรือเปล่า ไขไม่ได้ ต้องไขที่ไหนเนี่ยอันนี้ อ๋อสีเขียวพอดีเลย ใช้ตรงนู้นเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเราเปิดนาฬิกาตรงนี้ แล้วก็ไป หน้าร้าน โอเค โอเค เอาเปิดเปิด เปิด เอากล้องติดทำไมเราเอากล้องมานี่กล้อง กุญแจ อันนี้ด้วยอันนี้หยิบไม่ได้ละ ไปเร็ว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  งงปุ่มมากเอา อะไรอะ ทำไมอีกามา แล้วมันคือกุญแจอะไรอันใหญ่ ได้กุญแจมาอย่างอื่นยังอยู่ยังอยู่ ถือไว้ อะไรเนี่ย ครั้งที่แล้วรูปอยู่ข้างบนหมดฮะ3คน อันนี้คืออะไร คือหมายความว่าเราเจอ แล้วเหรอ เจอลูกสาวของคุณลุงเพื่อนบ้านที่บ้านหลังนี้ คือต้องหาทั้ง3คนที่เจอใช่ไหม ว่าแต่ละคนอยู่ที่ไหน แต่ปัญหาก็คือ เจ้าอีกานี่แหละไม่ยอมให้เราไป นอนก่อน ตอนเช้าดีกว่า นอนแบบเปิดประตูด้วยนะ ไม่ค่อยเช้าแฮะ อ่ะ โอเค เช้าอีกวันหนึ่งอะไรเนี่ย เฮ้ย คุณลุงเพื่อนบ้าน คุณลุงอยู่ที่นี่นี่เอง อ้าว อยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวนะอันนี้อัปเดตแล้วใช่ไหม โอ้ โอ้โห เฮ้ยทำไมมาหมดเลย อ๋อคือต้องมานอนก่อน อันนี้คือคนใส่แว่นใน cutscene นะฮะ อันนี้เราเจอแล้วบ้านของพระเอกภาคแรกอยู่ตรงข้าม อันนี้คือลูกสาวอยู่ตรงนี้แล้วลูกชายล่ะ ลูกชายอยู่กับคุณลุงเหรอ เหมือนเขาโยงด้วยกัน ไม่ใช่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เอาล่ะเราได้กุญแจอันใหญ่มายังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ กุญแจอันใหญ่ น่าจะไปได้แล้ว น่าจะไปได้แล้ว อีกาอย่ามานะ เฮ้ยไม่มาไม่มา ไปทางไหนอะ มิวเซียม คุณลุงมาแอบอยู่ในนี้นี่เอง คุณลุงเพื่อนบ้าน เปิดได้ไหม เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดไม่ได้ เข้าทางไหนครับ หน้าต่างเปิด ไม่ได้ อ๋อนี่ไงมีหลุมอยู่ มืดมากเลย โอเค อ่าฮะโอ้ประตูเปิดอยู่ด้วย อ๋อ กุญแจอันนี้แล้วอันนี้คืออะไร ใช่ไหมอันนี้ไหม ใช่ไหม <laughs> มันไม่น่าจะใช่ อันนี้เหรอแสดงว่าคนนี้คือเพื่อนคุณลุงเพื่อนบ้านไหม ทำไมเขาต้องถือกุญแจให้ด้วย ผมว่าอันนี้คือของอันนี้ฮะส่วนไอ้ที่เราถืออยู่เนี่ยคืออันไหนก็ไม่รู้ หน้าต่างเปิดได้ไหมเปิดได้ ของในมิวเซียมหรือเปล่า เอาตืดๆอีกแล้ว โอ้มันมืดมากเลย อันนี้ ก็เปิดไม่ได้ อาจจะเป็นกุญแจข้างใน นี่บ้านของเพื่อนคุณลุงเพื่อนบ้าน เราจะมีกล้องไว้ทำไม เอากล้องมาเก็บไว้ได้ไหม เอาปีนได้ด้วย ปีนได้ด้วย เดี๋ยวนะ ถือแฉลงไว้ เจออะไรก็ฟาดเลย นี่กุญแจ อยู่ที่รูปปั้นฮะ เอ้ยแมวมา เดี๋ยวก่อนเอ้ยน้องหมาเหรอโอ้หมา <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยว อ๋อเขาไม่ขึ้นบ้าน เขาไม่ขึ้นบ้าน น้องหมา น้องหมาน่ารักมากหวัดดีน้องหมา มานี่เร็ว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 ขึ้นมาอ๋อขึ้นได้ด้วย เมื่อกี้ไม่เห็นขึ้นมาเลย ปีนปีนได้ ปีนได้ครับ กุญแจมา easy มากน้องหมา หลบเลย ได้กุญแจมาแล้วได้กุญแจมาแล้วครับ ผมว่ากลับไปนอนก่อนดีไหมมันมืด บ้านหรูมากนี่ไง น่าจะเป็นเพื่อนกับคุณลุงเพื่อนบ้านหรือเปล่า เจ้าของมิวเซียมอะไรอย่างงี้อ๋อมาแล้วมาแล้ว เห็นเราเหรอ เห็นเราเหรอ เห็นเราหรือเปล่า โอ้บ้านหรูมาก บ้านหรูมากๆเปิดไม่ได้เดี๋ยว โอ้ตรงนี้ก็มีน้องหมาตรงนู้นก็มีคน ตรงนี้ อ๋อนี่เปิดได้ <laughs> บ้านหรู แต่ระบบรักษาความปลอดภัยแบบขั้นสูงมาก ขอเข้าไปในบ้านหน่อยนะครับ โอ้บ้านหรูมากขอแวะกินข้าวก่อนได้ไหม ผมอยู่ตรงนี้ครับผมอยู่ตรงนี้ เห็นผมไหมเดี๋ยวครับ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  ดูเหมือนไม่ค่อยโกรธเลย ดูเหมือนไม่ค่อยโกรธออกได้ไหมออกได้ไปแล้วไปแล้ว ข้างหน้าก็มีหมาข้างในก็มีคน เหมือนเขาไม่ค่อยโกรธเลยนะ ไม่ค่อยรีบไล่แต่ผมได้กุญแจแล้วขอกลับไปนอนก่อน ขอไปตอนเช้าดีกว่าบ้านคุณลุงเพื่อนบ้าน อ่ะเช้าแล้ว แล้วกุญแจยังอยู่นี่ไง I have a key แล้วมีอัปเดตไหม อัปเดต ก็ยังไม่มี บุกบ้านเขาเรียบร้อย เหลือบ้านของลูกชายคุณลุงเพื่อนบ้านนะฮะ ไม่รู้อยู่ที่ไหน ได้ไหม ได้ครับ กุญแจไขได้ครับ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ โอ้ คุณลุงเพื่อนบ้าน ทำไมมาอยู่ตรงนี้ เป็นเหตุการณ์หลังจากลูกชายลูกสาวหายไป แต่ว่านานแค่ไหนไม่รู้นะฮะ เอาติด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 นี่มันคืออะไร มันน่าจะมีอัปเดตให้เราเห็นใช่ไหม แต่ว่ามันเป็น demo อยู่ คงยังไม่มี ห้ามถ่ายรูปเหรอ ห้ามราดน้ำมัน บอกกันซะขนาดนี้ โอ้โห ติดติดอีกแล้ว อันนี้คืออะไร คุณลุงเพื่อนบ้านน่าจะไล่ลูกสาวให้ขึ้นไปข้างบน ห้องใต้หลังคาใช่ไหม อ๋อ นี่ไง เขาเป็นเจ้าของ เขาเป็นเจ้าของที่นี่ เป็นเพื่อนกันหรือเปล่า ห้องนี้เปิดได้ไหม ชะแลงเรามี แป๊บหนึ่งนะครับ งัดก่อนเลย งัดนานมาก ไม่ได้ยินเลยมั้ง ได้ยินแล้วสวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ <laughs> ผมคิดถึงคุณลุงครับ โอเค ยังอยู่ <laughs> คือจากเรื่องราวเดิมคือภรรยาของเขาเนี่ยโดนรถชนนะฮะ แล้วก็คุณลุงก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคุณพ่อที่ค่อนข้างดุกับลูก เข้มงวด กุญแจ เอ๊ะ เดี๋ยว อันนี้หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่มั้ง แต่ต้องลองดู ต้องลองดู เอ้ย ใช่ โอ้ โอ้โห ได้กุญแจมาเปิดพอดีเลย thank you มีตรงไหนที่เป็น puzzle อะไรอีก <laughs> คุณลุงนี่ก็จับเก่งเหลือเกินนะ เออ กินน้ำสักหน่อยไหมอะแฮมอะแฮมอยู่นั่นแหละ มีอะไรให้หยิบ อันนี้ เป็นครีม เปิดยังไง ตรงนี้เปิดยังไง แฉลงได้ไหม หือ โหฮ่อฮึ โอ้โห โอ้โหโอ้โห ลงไป เออ โอ๊ย อะ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นสิทำไมเห็นล่ะทำไมเห็นล่ะ ต้องไม่ โอ้โห ทางตัน ทางตันครับ no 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 นี่คือความฉลาดของคุณลุงนะฮะ รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ มันจับตรงนู้นง่ายกว่าใช่ไหม จับจากข้างนอกง่ายกว่า งัด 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 เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน เปิด เปิดสิ โอ้โห เปิดยาก อันนี้เปิดยาก มีอะไรให้เก็บบ้างเนี่ย ไม้กวาด เอ้า เป็นเหมือนเป็น museum ของเรื่องแม่มด อะไรพวกนั้น เอาเปิดทีวีได้ เปิดเรียกคุณลุงมา เฮ้ยเขาอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงนี้ ห้องนี้ ห้องนี้ เอาวิ่งเร็วจัง ต้องเอาอะไรทิ้งไหม ทิ้งกุญแจ ทิ้งไป อ๋อหยิบมาได้ด้วย เอาไว้ทำอะไรล่ะ โอ้ มีรถด้วย เอ้า รถคันเกิดเหตุไง ที่ภรรยาคุณลุงนั่งฮะ มาจอดไว้ตรงนี้ แล้วคุณลุงจะปิดบังอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ ทิ้งไปเลย ถังสีมา โอ้ โอ้ โอ้ยสะดุ้ง <laughs> ตกใจ พอจะตื่นก็ตื่น มาทำอะไรบ้างตรงนี้ต้องทำอะไรบ้าง เฮ้ย อันนี้มีที่ดับเพลิง อ๋อ นี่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 รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นี่ไง นี่ไง นี่คุณลุงตอนหนุ่มๆแน่เลย เป็นเพื่อนกับคนนี้ใครก็ไม่รู้ มันเหมือนต้องหาหัวมาใส่ให้ครบฮะ ถังดับเพลิง หยิบมาหมดเลย มีรับเดตไหม โอ้โห อ๋อ มันเป็นคำใบ้ puzzle มันเป็นคำใบ้ puzzle ครับ เราเข้าไปที่บ้านไอ้ที่ museum เมื่อกี้ มีหัวของเจ้าหมูป่า อันนี้ใส่ไปแล้ว เหลืออีก2อัน อันนี้กับอันนี้ เหลือ โอ้ puzzle เยอะมาก นี่ขนาด demo นะ